เฮียนี่อะไรอ่ะ
แผ่นสะท้อนความร้อนใช่
ใช้ยังไง
วางใต้กระเบื้องมุงหลังคาเพื่อช่วยลดความร้อนจากตัวกระเบื้องหลังคาที่จะลงมายังบริเวณใต้หลังคาและลงมาสู่ห้องที่อยู่ชั้นล่างนั่นเอง
ได้ ทำไมเขาต้องเอามากางเงี้ย
เขาจะตัดเป็นระยะเพราะว่าถ้าเราเอาขึ้นไปทั้งม้วนเนี่ยมันจะมุงลำบากเขาก็มีการตัดมันจะช่วยให้มุงง่ายขึ้น
อันนี้กี่เมตรคะ
สิบเมตรห้าสิบเซนทุกหนึ่งม้วนเราจะตัดสิบเมตรห้าสิบเซน
ทำไมอ่ะ
เวลาไปวางมันจะพอดีแล้วก็ระยะทับซ้อนอีกมันจะเป็นเทคนิคของช่าง
อ่ะแล้วเราในฐานะผู้บริโภคคือเราต้องรู้อะไรไหมเกี่ยวกับแผ่นสะท้อนความร้อน
มีก็ดีบริเวณเหนือฝ้าใต้หลังคาเนี่ยอุณหภูมิลดลง
จำได้แล้วเฮียเคยเห็นแผ่นแบบนี้แหละไอ้อย่างเงี้ยถ้าจับแล้วมันมีสองฝั่งใช่ปะ
ครับ
ไอ้ฟลอยนะเฮีย
ครับ
ก็คือฝั่งนี้กับฝั่งนี้
ครับ
แต่บางรุ่นที่เขาประหยัดเป็นรุ่นต้นทุนต่ำหน่อยก็จะมีฝั่งเดียวเงี้ยได้ใช่ไหมถ้าใครทำบ้านประหยัดแต่ก็ยังอยากแบบให้มีตัวนี้อยู่
ใช่ ตัวถูกครับ ตัวถูกด้านล่างมันจะเป็นกระดาษน้ำตาลอย่างนี้เลยแต่ถ้าเป็นตัวที่มีราคาขึ้นมาก็คือจะเป็นฟลอยด์ทั้งสองด้าน
แล้วเวลามุงเขาเอาตัวที่มีฟลอยด์ขึ้น
เอา ใช่
มุงไปติดตั้งอันนี้ไป
ใช่ครับ
เขาหนีบกับโครงหลังคาหรือว่าแผ่น
ก็นี่ก็แผ่นใช้แผ่นวางทับ
ใช้แผ่นวางทับเลย
ใช่มันจะมีแปรอยู่ด้านล่างแล้วก็แผ่นวางทับแล้วก็ยิงสกรูครับ
โอเค